ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
เยอะมากก็มีเป็นของเล่นไฮโซเมียน้อยรัฐมนตรีแล้วก็
สาธุขอให้รัฐมนตรีคนนั้นโดนสาวไส้
ไปเล่นหนังไปทำอะไรเงี้ยนี่รู้สึกว่ามันเป็นแค่เหมือนแบบ
ดินสออีกเล่มหนึ่งที่ถูกค่อยๆเหล่าไปวิชาการ
แหมตอแหล ดินส่งดินสอ
ก็ได้ดินสอหนังสือปะ
หรือว่า
ต้อนรับเข้าสู่ Upper 30 Plus นะครับแก่แต่เก่งจ้าแขกรับเชิญวันนี้คุณฝนค่ะหรืออีพี่ฝนค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีชาวเน็ต
หรือ monster ฝนค่ะ
สวัสดีชาวเน็ตชาวช่อง
หรืออีกล้องผีค่ะ
ถูกต้องค่ะอ๋อกล้องผีเลยเหรอฉันกำลังจะเปลี่ยนกล้องใหม่ละ
อ๋อเหรอ
จริงแต่ว่าตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอสปอนเซอร์ก่อน
อ่ะตอนนี้พี่ฝนอายุเท่าไหร่ละ
25ป่ะ
ไม่น่ามึงหน้ามันไม่ 25ไม่ได้
อุ๋ยบอกไปเดี๋ยวก็ตกใจตกอกตกใจ41
เออเชื่อไม่ตกใจ
ก็ดูเหมือนนะพี่
ก็น่าจะ45เลยนะไม่ใช่41
41
41ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
เยอะมากก็มีเป็นของเล่นไฮโซเมียน้อยรัฐมนตรี แล้วก็
สาธุขอให้รัฐมนตรีคนนั้นโดนสาวไส้
ไม่ใช่ทำเยอะมากก็ยังเป็นทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยตอนนี้
เออ
เยอะอ่ะเหมือนเดิม
เออ เหมือนเดิม
แต่ก็มีแบบใหม่มากก็คือทำละซิทคอม
อ๋อเจ็ดแรกเจ็ดแรก
เจ็ตแลกปะ เจ็ตแลกเจ็ตไลอย่างงี้ก็มีเป็นแบบว่า
เออ
produce
อ๋อเจ็ดแรกเธอเป็น produce หรอ่
ใช เพราะว่าเหมือนแบบเป็นโปรเจกต์ที่ยายปอน Be On Cloud เขามาคุยด้วยว่ามึงกูว่ามึงเนี่ยน่าจะทำอะไรได้มากกว่าที่มึงทำอยู่เนาะ
อ่าฮะ อ่า
กูก็เลยบอกว่า
ก็เลยทิ้งโคตรครูไปเลย
ไม่ทิ้งกูทำงานอยู่ ก็เลยบอกว่าหรอฉันไม่รู้ฉันไม่เคยทำฉันทำไม่เป็น
<laughs> อ่า
แกก็เลยก็ใจดีคุณปอนก็เลยไปหาทีมหาอะไรมาให้อะไรเงี้ยแล้วก็ให้เราอยู่ในฐานะแบบ produce อะไรเงี้ย
บทพี่ป๊อกปิยธิดาที่บอกว่าถ้าฉันล้างมืออะไรนะ สักอย่างออกมาจากเขาหรือออกมาจากเธอ
ถูก ออกมาจากเราเพราะว่ามันก็จะมีทั้งเขาเขียนโครงมาประมาณนึงแต่ว่าไอ้คำแบบบางอย่างที่เราอยากได้อะไรเงี้ยใช่ป่ะมันก็ต้องส่งสวงอะเนาะมันก็ต้องส่งสวงแล้วก็
อ่า อืม ก็ต้อง ก็ต้องเข้ามายันตีกันหน่อย
ใช่แล้วก็ต้องนิดนึงอะไรเงี้ยกับอีกนิดนึงก็คือว่าบางทีก็เล่นหน้างานเช่นเรารู้ว่านิดนิว
อืม
โครงเขียนประมาณนี้แต่มันจะไปบิดออกให้มันเป็นลูกไหนก็แต่ว่ามีโครงให้
อืม
เป็นอย่างนั้น
นะตอนนี้เป็น produce แต่ก่อนหน้านี้คือเป็นเคทีเป็น
กูก็ยังเป็นอยู่
ตอนนี้ก็ยังเป็นครีเอทีฟก่อนเป็นครีเอทีฟก่อนเป็นลูกน้องปอมแปมก็ก้าวแรกคืออะไรนะ
อ๋อมีตอนที่แบบเรียนจบใหม่ก็อันนี้นับไหมแบบส่งทุเรียน อันนี้พี่นับเป็นงานไหมพี่เอาโอเค
หนูนับ เป็นงาน
ใช่ไหมล่ะแล้วก็
ส่งทุเรียนแบกข้าวสาร
แบบก็ถามพี่หนูไม่ได้ทำพี่หนูเดินขายซีดีตามบ้านแต่ทำวันเดียว
อ่า เออ เออทำไมงานนี้มาทำให้พี่ฝน ทำต่อไปเลยไม่เปลี่ยนสายไปแต่งหน้าไปทำนู่นทำนี่ไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันชอบแล้วมึงจะไปเปลี่ยนทำไมล่ะ
อืม ทำไมเธอถึงชอบอาชีพนี้วะ
ไม่รู้อ่ะฉันก็รู้สึกว่าเหมือนแบบว่าแหมจะให้เราไปนั่งทำคอมเราก็ไม่ได้เก่งคอมขนาดนั้นเพราะว่าใช่ป่ะเรียนศิลปะจะให้เราไปนั่งทำกราฟิกเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นจะให้เราไปนั่งทำอันนู้นเราก็ไม่ใช่เป็นคนแบบว่าอยู่เฉยๆได้จะให้เราไปทำพ็อปเราก็เหนื่อยเหลือเกินนึกออกป่ะเป็นคนหยิบโยงเหมือนกัน
อืม เอออ่ะ อ่ะถ้าสมมติว่าเธอไปเป็น AM ดูแลศิลปินเธอทำได้ปะ
ฉันก็อาจจะทำได้แต่ฉันก็คงไม่ชอบเรามันทรงแบบว่า ไอทำอันนั้นว่าอยากทำอันนี้ว่าอยากมีบ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างนั้นมาเพราะว่าพอตอนมาทำไอ
อืมอืม
Channel V มันเจอโจ้มันเจอคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยที่มันมีไอเดียมาทำอันนี้กันสิมาทำอันนี้กันสิมาทำอันนี้กันสิมันมีลูกบ้าลูกอะไรอย่างเงี้ยมันบ้าบอไงมันก็
กี่ปีนะในวงการครีเอทีฟอะ
เกือบ18 17 18 ปี
อะไรที่ทำให้ยังอยู่ในสายงานนี้วะพี่มันไม่ออกไปเลยหรอหมายความว่าพวกหนูอย่างเงี้ยยังอยากเปลี่ยนสมมตินะอะไรสมมติหนูนะหนูอยากเปลี่ยนอ๋อไปลองเป็น KOL ดูแบบดูแล
เข้าใจ
KOL ไปเป็น PR เป็นนักอ่ะเรามาจากนักข่าวอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจ กูว่ากูก็เป็นแบบนั้นแต่กูแค่ไม่ได้ทิ้งอันนี้เพราะเรารู้สึกว่าอันนี้มันชอบแล้วคือชอบแล้วฉันชอบแล้วฉันชอบมันแล้วแล้วฉันก็รู้สึกว่าฉันก็
อืม อืม
รับคมมีดมันได้แหลมคมมาประมาณนึงแล้วกูต้องไปนั่งเหลาใหม่ทำไมกูก็นึกออกป่ะแต่กูรู้สึกว่าไอ
เออเออ
อันที่กูนั่งทำอยู่อันเนี้ย กูก็ยังมีไปทำอย่างอื่นที่มันเป็นอย่างอื่นที่มันเป็น option เสริมอย่างเช่นมาลองมาเป็นอะไรนะ KOL ใช่ไหมเป็น influ เป็นอะไรอย่างเงี้ยคือข้างหน้าข้างหลังข้างไปเล่นหนังไปทำอะไรเงี้ยนี่รู้สึกว่ามันเป็นแค่เหมือนแบบ
อืมอืม ดินสออีกเล่มหนึ่งที่ถูกค่อยๆเหล่าไปวิชาการ
แหมตอแหล ดินทรงดินสอ
<laughs> ดินสอหนังสือปะ
หรือว่า แค่รู้สึกว่ามันเป็น มันก็มีอะไรให้ทำหลากหลายเพราะว่า
อืม
เราก็ไม่ได้ต้องยึดถืออาชีพเดียวแล้วสมัยนี้เพราะว่าหลังจากที่โควิดใช่ไหมล่ะอันนั้นมันก็สอนหลายอย่างว่าแบบอ้าวอันเดียวไม่รอดนี่ว่าใช่ไหมล่ะนี่ก็เลยรู้สึกว่าทุกคนอ่ะมันได้เรียนจากอันนั้นปอมแปมมึงเห็นปอมแปมลาออกจากงานครีเอทีฟยัง
อืม อืมอืม อย่างแต่ปะแปมเป็นเชฟเอยเป็นเจ้าของร้านเหล้าเอยเป็นร้านเจ้าของร้านอาหารเอยไป collab กับร้านพิซซ่าเอย
ฉันก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยจริงว่ะวันนี้เราเป็นอะไรก็ได้เลยนี่หว่าแบบว่าเหมือนแบบไม่ต้องมายึดติดว่าปีนี้จะเป็นอาชีพอะไรอ่ะ
เออ อืม
คือให้มันไปแบบให้มันไหลไปตามที่มันแบบจะไหลไปอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังมีเกาะมีแกนมียึดหลักแบบใดๆอยู่ว่าสุดท้ายแล้วเราชอบอะไรอะไรเงี้ย
แล้วตอนทำครีเอทีฟไม่ว่าจะที่ไหนอะพี่ฝนเคย โดนด่าหรือดราม่าแค่ไหนวะแรงๆที่จำได้
มันก็เรื่องปกตินะว่าทุกวันนี้กูก็ยังโดนด่า
เออ
เข้าใจปะด่าเราในเรื่องอะไรอ่ะด่าเราในเรื่องที่เราปรับปรุงได้ไหม
<laughs> อืม
เช่นในเรื่องที่เราปรับปรุงได้อย่างเช่นแบบว่าหนูไม่ชอบเลยที่พี่ตะโกน
อืม
หนูไม่ชอบเลยที่พี่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้หนูไม่ชอบเลยบาบาบาซึ่งถ้ามันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าโอเคอันเนี้ยมันได้มันเกี่ยวมาแล้วมันก็โอเคมัน make sense มันก็ทำได้แต่ไม่ใช่ด่าในเราในเรื่องที่มันเป็นเรื่องpersonal
อืม
หนูไม่ชอบอะไรแบบพี่แบบนี้เลยพี่ดูเป็นคนไม่มีมารยาทพี่ดูเป็นคนแบบฟังนะ คือคนที่นั่งคุยด้วยเขายังไม่ด่าอะไรกูเลย
เออ
เข้าใจปะ
หรือเขาอาจจะด่าลับหลัง
คือถ้าเขาด่าเราไม่ยืนตรงนี้หรอก เข้าใจปะ
เออ
คือคุณค่ะคุณดูคนเนี่ยประมาณ5 นาทีเนี่ย
อืมตัดสินเลย
โอ้มันทั้งชีวิตเลยเนาะ
อืม
มันก็บางทีแบบว่า True Wallet มันเขาเก็บแจกเน็ตเยอะอะมึงเข้าใจปะ แต่ก็อาจจะลืมไปว่าจริงๆแล้วต้องสละเวลาไปเรียนกศนเรียนอะไรนะ
เออ
มันก็ต้องนิดนึงอะนี่รู้สึกว่านี่ชอบคำของน้อยหนึ่งอันนี้ขอคุณยืมคุณน้อยหนึ่งมาใช้เวลาคนคอมเมนต์ใช่ป่ะคำถามคือเราอะ รู้สึกแบบอีนี่เป็นไรนึกออกมาเพราะถ้าเราเป็นคนปกติเวลาเรามึงสไลด์อะไรแล้วมึงไม่ชอบใครอะมึงไปเมนปะ
ไม่ข้าม ก็ไม่ชอบอ่ะไม่อยากเห็นกดไฮ
ฉัน respect คนแบบนี้ ฉัน respect คนแบบนี้ที่ ไม่ชอบมึงก็เลื่อน
เออ
มึงจะมานั่ง
เป็นดราม่าโบเบ
มัน ก็บอกว่ามีแค่เน็ต
แล้วเธอเอาตัวรอดจากตรงนั้นยังไงวะ
นี่โชคดีที่พอมันได้อยู่กับพวกแบบ ยายแปมพวกแบบพวกกอตจิพวกใดๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันผ่านการที่เราดราม่ามาตั้งแต่สมัยเรายังเป็นช่อง
อืม แบง
เคเบิลเป็นแบงอะไรอย่างเงี้ย
เออแบง เฮ้ยสมัยแบงมีดราม่าด้วยเหรอเริ่มแล้วเหรอี
ม ซึ่งตอนนั้นก็คือไปด่าในไหนพันทิป
อ๋อ เออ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 
ไปทั้งการ์ตูนในพันทิปคืออันไหนที่เราถึงบอกไงว่าอันไหนมันน้อมรับได้ว่ามันผิดก็น้อมรับแต่ตอนนี้สังคมอ่ะมันจะชอบแบบว่าเหมือนแบบยังไงจะผิดหรือถูกมันไม่ได้สนใจเรามันขอแค่ว่ามึงออกมาขอโทษ
อืม อืม
บางทีมันก็ขอโทษด้วยความที่ก้ำกลืนฝืนทนแต่มันก็คือให้มันจบๆไปอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่สมัยก่อนมันคือแบบว่า
อืม
เอาอ่านไปแล้วก็อะไรวะอีพวกนั้นมันรู้จักเราดีขนาดนั้นเลยเหรอก็ไม่เคยมาเจอกันเนาะมัน
อืม
เขียนเราเป็นฉากๆเลยอะเข้าใจ feel ป่ะอ่านคอมเมนต์มึงหรือกูอ่านทมยันตีหรือว่ากูอ่าน JK Rowling เนี่ย
แต่บางทีเขารู้เยอะกว่าเราอีกนะกูเพื่อพูดประโยคแค่เนี้ยอ่ะเอาไปคิดว่าเขาจะอันนู้นอันนี้
ฉันก็เลยแบบเป็นแต่เป็นคนไม่ได้คิดมากอยู่แล้วแต่เป็นคนไม่ได้สนใจแล้วก็เลยรู้สึกว่า
อืม
มันไม่ได้รู้จักเราเลยคือแบบมันไม่ได้รู้จักไม่มีการรู้จักกันเกิดขึ้นเธอกับฉันไม่รู้จักกันและฉันก็และเธอจะวิจารณ์อะไรฉันก็ให้มันอยู่ในขอบในเขตละกันถ้ามันไม่ได้แบบดูแล้วมันแบบว่าดูไปก็มันบันเทิงไปให้มันจบๆไปก็ถามแต่ว่ารู้สึกไหมก็มีรู้สึกบ้างเพราะคนเรามันก็เป็นเรื่องปกติ
เออ อืมอืมอืม
ถูกปะกูว่าทุกคนมีจิตมีใจหมดถูกปะใครมาด่าใครมาเฟี้ยงขี้หน้าบ้านเราทุกวันมึงจะบอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหม็นเนาะมันก็ไม่น่ามันก็ต้องอดทนเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
อ่ะก็อยู่ที่ว่าใครแบบว่า move on ได้เร็วแล้วกันแบบว่าเหมือนว่าเราก็
อืม
ก็ตามนั้น
แล้วเวลาเธอเครียดเธอออกไปเตะบอลปะ
จะออกกำลังกาย กูก็แค่ถอด
หาจอร์ดไหมกอดจอร์ดไหม
ไม่หรอกก็นั่งคุยแบบว่าเหมือนแบบเราเจออะไรแบบนี้มาผัวก็จะแบบว่ามันก็เป็นเรื่องแบบนี้เพราะว่าเราซื้อแพ็กเกจนี้แล้ว
อ่า
แพ็กเกจในที่นี้หมายถึงว่าพอเราเลือกแล้วว่าเราจะเหมือนเราซื้ออินเทอร์เน็ตเนาะเหมือนเราซื้อแบบว่าเครือข่ายเนาะ
คือใคร
เครือข่ายนะเราซื้อแพ็กเกจนี้แล้วที่เราเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นแพ็กเกจนี้มันต้องพ่วงมาด้วยอะไรความรับผิดชอบความดราม่าความเดินด่าความบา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 ถ้ามึงไม่อยากเป็นแบบนี้มึงก็เปลี่ยนแพ็กเกจ
อืม
อันนี้อธิบายให้เข้าใจง่ายๆ
แล้วตอนทำงานแกรมมี่อ่ะพี่ฝน เคยแบบว่าเจอเรื่องราวหรือ
อะไรที่มันส่ง แส
เออแบบว่า
ก็ม
อยู่ไม่ได้ไหมีหรืออะไรที่
มัน มีแหมคนเรามันไม่ได้ว่าแบบว่าจะไม่อดทนคือแต่เราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่อดทนมาก
อืม
คือหมายถึงว่าสมัยก่อนนะมึงกูว่ามันเป็นตามเอจเว้ยคือมันเป็นตามช่วงวัยอะแบบสมมติแบบ20ถึงเท่าเนี้ยมันจะไม่ได้คิดอะไรเยอะเพราะมันยังไม่ได้มีหน้าที่รับผิดชอบอะไรนึกออกปะมันแค่ให้มึงรอดก่อนนึกออกปะเพราะมันยังไม่ได้มีค่ารถ
อืม อืม อืม
ค่าคอนโดแบบมันก็แค่ว่าใช้ชีวิตให้มีงานไปก่อนแล้วก็ทำอะไรให้มันแบบนึกออกไหมนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นในหัวตอนนั้นมันก็ไม่ได้คิดอะไรซึ่งต้องย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วงานสมัยก่อนคือกว่าจะหางานได้มันยาก
อืม
นึกออกไหมแล้วมันก็ตัวเลือกแบบทุกคนมันถึง long term ไงมันเป็นช่วงแบบประมาณเหมือนแบบถ้าเราได้งานบริษัทแล้วเราก็อยากจะอยู่บริษัทนี้ไปยาวๆมันก็จะเห็นว่ารุ่นอย่างพวกกูเนี่ยก็คือขึ้นกันมาแล้วแบบบางคนอยู่ในบริษัทมา10
อืม
ปี20ปี 30 ปีเพราะเขาอดทนเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า
อืม
คือไม่ได้หมายความว่าเด็กสมัยใหม่มันไม่ดีนะแต่ว่ามันไม่ใช่แบบเป็นเหมือนแบบว่าฉันไม่ ไป กูไม่ทนหรอก
เออเออเออ
นึกออกปะ ไม่เป็นกันไงคือต่อให้เขาจะด่าเราดุเราเราก็อยากไม่อยากจะเปลี่ยนงานนะมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพวกเราอ่ะ
อืม อืม
มันเหมือนแบบการเปลี่ยนบริษัทบ่อยๆในยุคของพวกกูนะ
ของเราอ่ะเออในยุคของเราคือการเปลี่ยนงานบ่อยๆมันดูไม่ด
มันดูเป็นดี
ี
ดูเป็นแบบอุ๊ยทำไมเธอทำที่นี่ได้ปีหนึ่งทำไมเธอทำ
ออกแล้วไม่แต่เด็กในนี้มันคือปีเดียวก็ไม่ก็ปีนานแล้วนะมึงแล้วทำไมกูต้องทนวะเอออะไรเงี้ย
ไม่ ก็ เฮ้ย ฉันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นไปตามวัยเพราะฉะนั้นพอตอนช่วงชั้น20 ถึง 30แบบมันไม่ได้คิดอะไรเยอะมันแค่คิดว่าให้มีงานที่เราทำได้อยู่แบบว่าเกิน2
อืม
ปีขึ้นไปเกิน3 ปีขึ้นไปเกิน4 ปีขึ้นไป
อืม
ก็คือมันก็เลยมีความอดทนมากกว่านึกออกปะพออดทนมากกว่าคือไม่ว่าเขาจะว่าอะไรหรือเขาจะด่าอะไรหรือเขาอะไรฉันน่ะจะเป็นนึกเสมอว่าก็กูทำไม่เป็น
อืม อืม
ก็กูทำไม่เป็น
ก็เลยฉีกสคริปต์เลยปัง
ปึ้งก็คือเราก็ทำไม่เป็นนึกออกป่ะแต่ว่าเพราะฉะนั้นคือถ้าเราทำไม่เป็นไม่ผิดที่เขาจะหงุดหงิดเรา
เออ อืม
เพราะเราทำไม่เป็น
ถูกอันนี้เห็นด้วย
ซึ่งเด็กสมัยนี้คือมันก็อย่างว่าเนาะแต่ละคนแสดงออกพี่แต่ละคนสอนไม่เหมือนกัน
ถูก
บางพี่สอนด้วยความ
น่ารักอย่างพี่แกงเนี่ยพี่แกงใจด
ค่อยๆพู
ีเอ อค่อยๆพูดว่ายังไงลูกอันนี้
เออ
น้องพี่ขอแก้อันนี้หน่อย
เออเออ
ตัดมาเป็นพี่อย่างมึงทำเนี่ยเออแก้อย่างนี้ได้
ถูก เออ
ไม่โอ้มึงทำให้ดีๆหน่อยอี
แต่ ถูกต้องแต่ปลายทางทั้งหมดทั้งมวล meaning เดียวกันคืออยากให้มึงทำเป็นเพราะฉะนั้นคือถ้ามึงลบอคติออกจบ
เออ เห็นไหมล่ะฟังไว้กูรู้ว่ามึงดูอยู่
เข้าใจปะ <laughs> คือหมายถึงว่าถ้ามึงลบแบบถ้ามึงลบความแบบหงุดหงิดหรืออะไรเงี้ยคือกูเข้าใจนะเพราะเด็กสมัยมันทำไมต้องพูดจาแรงทำไมต้องแบบว่านู่นนี่นั่นทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเป็นอย่างนั้น character คนเรามันก็ไม่เหมือนกันนึกออกไหมเหมือนถึงว่าแต่ปลายทางถ้ามึงลบอคติออกนะมองเข้าไปในหัวใจมัน meaning เดียวเลยคืออยากทำให้มึงทำเป็นแค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นคือกูก็เลยเป็นคนไม่เป็นคนแบบเหมือนแบบว่าอันนี้มันข้ามได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเรารู้ว่าปลายทางเขาไม่ได้ด่าเราแบบ
อืม
แต่มันก็จะกดดันไงเหมือนแบบ ก็ต้องทำให้ได้ทำให้ได้ถ้าเพราะเรารู้ว่าถ้าวันใดเราทำได้เขาจะไม่ด่า
อืมช่วงอายุ20 ถึง 30ของพี่ฝนน่ะ มันถือว่าเป็นช่วงที่พี่ฝนทำอย่างนั้นอยู่ปะอดทนกับอะไรหลายๆอย่างอยู่ปะ
ใช่ฉันมีความรู้สึกว่าฉันใช้ชีวิตคุ้มมากๆคือ 20 ถึง
ทั้ง
30เนี่ยกูไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเป็นยังไงแต่ 20 ถึง
อืม
30ของกูคือมีทั้งเที่ยวเล่นกินต่างประเทศ
เออ
คือคนอื่นอาจจะบอกว่าฉันต้องมีบ้าน
เออ
ฉันต้องไม่มีในหัวเลยคือได้เงินเดือนมาไปสี่มาไม่พอก็ไป
อ๋อ
ซื้อประสบการณ์ซื้อบรรยากาศซื้อทุกอย่างคือไปเที่ยวกับเพื่อนไปทำเพราะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องไปเห็นดิวะมันต้องได้เอาเงินไปทำอะไรให้มันต่อยอดดิวะมันต้องมีแบบอย่างนี้ดิวะมันต้องไปเห็นดิวะมันต้องเจอคนมันต้องคุยมันเลยกลายเป็นว่า20
เพราะ อืม
ถึง 30อะเราก็อยู่ในแรงที่ถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนี้มันมี vlog เนาะมันมีแบบว่า TikTok สมัยก่อนเนาะ
อืมอืมอืม
ฉันก็คือไปเที่ยวอินเดียเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วอะ ฉันก็คือไปดูแสงเหนือเมื่อ15 ปีที่แล้ว
ฝนลุมอโลน
แต่มันไม่มีกล้องแบบคือมันไม่ได้เสถียรธรรมสถานนะเข้าใจไหมคือมันว้าวไปหมดแล้วเข้าใจปะไออะไรที่เขาฮิตกันตอนเนี้ยก็คือมันเห็นมาหมดแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเอ้ยคุ้มเนาะตอนที่เราแบบมีแรงใจไปเพราะมันไม่คิดอะไร
เออ เออเออ อืม
เพราะมันไม่มีข้อแม้ตามเอจเพราะว่าถ้ามึงโตปุ๊บมึงจะคิดแล้วนอนยังไงลำบากหรือเปล่าอะไรแต่ตอนนั้นมันไม่ได้คิดไงเข้าใจปะ
อืม เออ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 งั้นแสดงว่าหลังจากนั้นคือ30ถึงณปัจจุบันเนี่ยคิดมากขึ้นทำอะไรระวังมากขึ้นไหม
ใช่มันจะเป็นตามเอจพอมันเป็น30เสร็จแล้วปุ๊บพอมันโตมาถึง tier หนึ่งใช่ไหม
อืม
30 ถึง 35มันจะเป็น feel แบบเราจะยังไงต่อวะ
อืม
แบบว่าในถ้าเกิดเราต้องอยู่กับมันไป จนถึง50 60 40 45 50อะไรเงี้ยเราจะเป็นยังไงวะเราจะทำอะไรวะเราจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยกูว่ามันเป็นช่วงเป็นเหมือนช่วงที่ทุกคนบอกว่า30ขึ้นไปแล้วมันเป็นช่วงที่มึงกำลังต้องตัดสินใจว่าอันเนี้ยเราจะทำอะไรเราจะวางแผนยังไงแล้วเราจะมีอะไรมันเป็นเหมือนแบบสารตั้งต้นที่ถ้าใครอยากจะมีบริษัทมันจะเริ่มช่วงเนี้ย
อืม
มันจะเป็นช่วงตัดสินใจอ่ะมันจะเป็นช่วงแบบเฮ้ย
แต่ว่า รอยต่อ
แบบ
เอายังไงกับชีวิตดี
ใช่มันจะเป็นมันกูว่ามันมีเรื่องจุดตัดสินจุดตัดของแบบอันนี้อยู่ว่าอันนี้เรามันจะเป็นจุดตัดว่าแบบเอ้ยมึงจะยังไงต่ออะไรเงี้ยแล้วประมาณสัก35
อืม
ถึง 40แล้วมันจะเป็นช่วงสารตั้งต้นตั้งตัวแล้วเช่น
อืม
เริ่มมีบ้านแล้วเริ่มอยากจะมีอะไรถ้าเกิดใครมีแฟนหรือมีอะไรก็เริ่มคิดเรื่องแต่งงานอะไรเงี้ยกูว่ามันเป็นเรื่อง
อืม
general ปกติทั่วไปอะไรเงี้ยคือแล้วแต่ความ ลำดับความสำคัญของชีวิตของแต่ละคนเนาะอะไรเงี้ยแล้วพอเริ่มเข้าหลักสี่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันแบบมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะนึกออกว่ามันก็ไหลๆไปแบบว่าชอบอะไรที่ select และเลือกที่ชอบ
อืมแล้วจุดตัดที่ออกจากงานประจำไปสู่การเป็นฟรีแลนซ์ล่ะพี่ฝน
ก็คือช่วงนี้แหละ30 ถึง 35
อะไรที่ทำให้ตัดสินใจ
เพราะว่ามันต้องตัดสินใจคนเราต้องมีจุดหนึ่งที่มันต้องคือความรับความเสี่ยงมันก็แค่มี2อย่างคือก็แค่ลงมาลองดูแล้วถ้ามันไม่ได้ก็กลับไปทำงานประจำ
อืมแล้วตอนลองครั้งแรกออกไปเป็นยังไง ทำอะไร job แรกคืออะไร
ก็รับ
รับฟรีแลนซ์
ครีเอทีฟเลยอะไรเงี้ยก็รับครีเอทีฟเลยก็รับเลยแล้วก็แบบว่าเหมือนแบบว่าคนนั้นคนนี้ก็อ่ะมาหรออ้าวทำแล้วหรอเอามาทำซึ่งมันก็มีฐานของที่ก่อนที่มันจะตัดสินใจมามันก็ต้องมีฐาน
อ๋อ อืมเราก็รู้จักคนนู้นคนนี้อ่า
ใช่มันต้องมีฐานมาก่อนนะว่าแบบว่ามันไม่ใช่อยู่ๆจะกระโดดลงมาแล้ว เคว้งคว้างดาวลูกไก่อยู่ในบ้านะคะมึงเป็นบ้านะคะแต่ว่าฉันพยายามจะบอกกับเด็กรุ่นใหม่ว่าคือบางคนอ่ะเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนอ่ะเข้าไปอยู่ในองค์กรก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าเราจะมาเป็นฟรีแลนซ์หรือใดๆเด็กรุ่นใหม่เนาะมันก็จะรู้สึกว่าแบบว่าด้วยความที่งานนะตอนเนี้ยเขาก็ไม่ได้จ้างเป็น
เออ เออ อืม
long term เนาะ
อืมอืมอืมฟรีแลนซ์แกรมมี่ก็ยังมีฟรีแลนซ์อยู่เลย
เขาก็ ใช่เขาก็จะจ้างเป็นแบบนั้นความมั่นคงของตัวเองอ่ะมันก็จะเข้าใจป่ะมันก็จะน้อยอะไรเงี้ยพอมันน้อยอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบว่าถ้าเรายังต้องมานั่งรอว่าเราจะมีงานนี้งานนั้นงานอันนู้นอะไรไหมมันพูดนะเหมือนง่ายนะแต่ว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าพอเราผ่านคนมาเยอะมากๆอ่ะแล้วเราเห็นความสำเร็จของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นนาราไม่ว่าจะเป็นแบบว่านัทนิสาไม่ว่าจะทุกคนมันไม่มีข้อแม้อะไรเลยเว้ยพอมันไม่มีข้อแม้มันไปได้ไกลแบบ
น้อยลง อืม
ไกลจะกะแบบมันแค่นี้เองนี่หว่าอะไรเงี้ยมันขยันทุกคนขยันทุกคนหาโอกาสหาช่องทางหาทำไงก็ได้ให้ตัวเองมันแบบ ไม่ได้อยู่ตรงแบบแค่เนี้ย
อืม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 ความสุขของพี่ฝนณวันนี้คืออะไร
อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ากูรู้สึกขอบทุกครั้งเวลากูตื่นกูจะแบบว่า ร่างนี้ thank you มาก thank you thank you thank you มาตื่นมาเมื่อคืนไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
อืม
ฉันพูดกับตัวเองอย่างนี้ทุกวันเธอมันเลิศเธอมันเลิศร่างนี้เลิศร่างนี้เลิศอย่าป่วยอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าเจ็บอย่าไข้เธอวันนี้เราไปสู้กันต่อ1 2 3เราสู้กันต่ออย่างนี้เพราะว่าฉันก็มีความรู้สึกว่ากูรู้สึกว่ากูโชคดีที่กูได้ตื่นมาในแบบทุกวันที่เราคุยโทรศัพท์กับตือหรืออะไรเงี้ยเราบอกว่าชีวิตนี้เราแม่งโคตรกำไรเลยอะกำไรในที่นี้หมายถึงว่ากำไรได้ทำอะไรที่เราชอบ
อืม อืม
เราไม่มีอะไรที่เรารู้สึกเหนื่อยเลย คือเราต่อให้ปากเราบอกว่าอี เหนื่อยแต่ก็ใครเลือกมึงเลือก
อืม
ร่างบอกให้มึงไปทำเหรอก็ไม่
อืม
แล้วใครเลือกไปมึงเลือกไปใครเลือกกินเหล้ามึงเลือกกินเหล้า มึงกลับบ้านได้ไหมกลับบ้านได้แต่มึงเลือกกลับไหมไม่กลับ
อืม
ชีวิตเราเลือกแล้วเพราะฉะนั้นก็คือทุกอย่างมันเป็นแบบสำหรับกูนะกูรู้สึกว่ากูแบบได้เรื่องในสิ่งที่กูแบบชอบหมดทุกอันเลยมันกูไม่มีอะไรที่กูไม่ชอบเลยอะไรเงี้ย
อืม แล้ว plan ต่อไปเหรอพี่ฝน หลังจากนี้พี่ฝนจะทำอะไรอีก
ฉันก็ไม่รู้มันก็จะมีแบบว่าเหมือนแบบว่าปีนี้เราพอเราได้ลองทำซิทคอมแล้วแล้วก็อ่ะมันก็ค่อนข้างแบบไวรัล ใดๆอะไรเงี้ยมันก็เป็นเหมือนจุดสตาร์ทเนาะอีกอันนึงอะไรเงี้ยมาได้มาทำ fan meet นิวอะไรเงี้ย
อืมที่หลอกคนอื่นพูดโปรโมทไปเรื่อยๆไม่เป็นน้องเกล
<laughs> กูชอบอยู่ใน environment ของคนที่มันแบบว่าทุกคนมันตื่นเต้นกับเรื่องใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็ตื่นเต้นกับเรื่องใหม่ๆแล้วเราก็โง่ไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ยนึกออกปะโดนหลอกมั่งแป๊กบ้างแต่มันไม่แป๊กไงเบาบ้างหนักบ้างบุ้งบ้างบ้าง
อืม เออ
อะไรบ้างอะไรเงี้ยกูว่ามันเลิศดีนะ
เออมันก็ต้องมีแบบบางอันที่มันแบบไม่ success บ้างแหละคนเราอ่ะ
มันก็คือตลกตลกไปอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็คือแบบว่าอันนี้มันก็คือก็ทำแล้วก็รู้แล้ว
อืม เอออ่ะ
อ่ะ
สุดท้ายแล้วพี่ฝนฝากหน่อยมีอะไรอยากบอกหรือฝากช่องฝากงานฝากสิ่งที่จะเกิดขึ้น
ไม่ฝากเพราะว่านี่คือติดเก๋แบบมาเดี่ยวมาเดี่ยวบอกว่าถ้าเธออยากดูฉันเธอก็เป็นคนหาเอาเองฉันจะได้ดูเป็นของ rare item เพราะฉะนั้นถ้าเธอไม่รู้จักฉันฉันก็ไม่ว่าอะไร
สาธุขอให้มึงเจอผีแบบมาเดี่ยวที่แบบว่าได้ยินลมหายใจแล้วกอดกันเจเลอร์
ก็นั่นแหละก็ไม่ต้องแบบอะไรมากมายก็ใครดูช่องอานนท์ก็น่าจะรู้ว่าแบบว่าวนเวียนวงวานว่านเครือนะของแต่ละคนแบบว่า
อืมอืม
เขาเรียกว่าอะไรนะประสบการณ์ของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่าเติบโตกันมาก็คนละแบบต่างคนต่างมีบ้านคนละแบบไม่จำเป็นต้องให้เขาอะ มาเป็นสไตล์ที่คุณชอบ
อืม อืม
อย่าเอา attitude คุณไปตัดสินใคร
อืมข้อคิดจากคุณฝนวันนี้คืออะไรคะ
ข้อคิดจากฉันวันนี้เหรอ กูมาทำอะไร
<laughs> อันนี้คือเสร็จแล้ว อันนี้คือเสร็จแล้วนะ
เฮ้ยกูมาทำอะไร
อันนี้เดี๋ยวไปคุยกับเป้ยต่อได้เลยแล้วก็เจอตือได้เลย
โอเคได้เลยโอเคอ่ะฝากช่องอานนท์นะคะแล้วก็ฝากรายการเรามนุษย์ด้วยนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ